สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอ่างทองและสุพรรณบุรี วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลโพธิ์ทอง อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองทรงเปิดอาคารสมนึกสุขศรีการ ที่นายสมนึกสุขศรีการบริจาคเงินสร้างขึ้น เพื่อขยายการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชน เป็นอาคารสูง หก ชั้น มีห้องตรวจผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน ห้องผ่าตัด ห้องทันตกรรม ศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ และศูนย์ไตเทียม อีกทั้งได้บริจาคเครื่องมือทางการแพทย์เพิ่มเติม ทั้งเครื่องฟอกไต เตียงผ่าตัด เครื่องมือตรวจและผ่าตัดครบชุดปัจจุบันโรงพยาบาลโพธิ์ทองมีเตียงรองรับผู้ป่วยจาก หกสิบ เตียงเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ให้บริการผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อย คนต่อวัน และในอนาคตกระทรวงสาธารณสุขมีแผนที่จะยกระดับโรงพยาบาลแห่งนี้ ให้เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ หรือโรงพยาบาลทั่วไป ซึ่งจะช่วยให้การบริการมีความคล่องตัวและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โอกาสนี้นายกสมาคมผู้รวบรวมและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว กราบบังคมทูลรายงานการจัดตั้งสมาคม ซึ่งกรมการข้าวส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว แต่ละปีผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ตัน ซึ่งยังไม่พอต่อความต้องการของเกษตรกรจึงจัดตั้งสมาคมดังกล่าวขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญในการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อรองรับยุทธศาสตร์การผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เพียงพอ มีสมาชิก ห้าสิบ จังหวัดกว่า สองพัน ราย ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ สองแสน ตันต่อปี ในพื้นที่ สองแสนสี่หมื่น ไร่ โอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย ที่นายนิทัศน์เจริญธรรมรักษานายกสมาคมผู้รวบรวมและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เพื่อเป็นศูนย์กลางในการทำนาและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างถูกวิธีและเหมาะสม เป็นประโยชน์แก่ชาวนาและบุคคลทั่วไปได้เข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตคนไทยในอดีต และเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรที่น่าสนใจ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปแปลงนาสาธิตทรงเกี่ยวข้าวนาปรังสองชนิดพันธุ์คือพันธุ์กขห้าสิบเจ็ดอายุหนึ่งร้อยสิบเก้าวันลักษณะเด่นคือต้านทานอากาศหนาวเย็นและเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลปรับปรุงพันธุ์โดยศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีและพันธุ์กขหกสิบเอ็ดอายุเก้าสิบเจ็ดวันลักษณะเด่นคือลดการใช้น้ำในภาวะขาดแคลนน้ำปรับปรุงพันธุ์โดยศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรแปลงนาสาธิตปลูกข้าวนาปรังจำนวนสิบสองชนิดที่ทำการปักดำทุกวันที่หนึ่งของเดือนด้วยกล้าเพียงต้นเดียวต่อหนึ่งกอเพื่อให้เห็นถึงความสามารถในการแตกกอของต้นข้าวและให้ชาวนาได้ศึกษาทุกระยะการเติบโตของข้าวมีปราชญ์ชาวบ้านมาถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ด้านการทำนาให้แก่เกษตรกรอย่างรอบด้าน ต่อจากนั้นทอดพระเนตรอาคารต่างๆภายในศูนย์อาทิเรือนศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งชาติจะแสดงพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติพระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆนอกจากนี้ยังจะแสดงพระบรมรูปและพระบรมสาธิสลักษณ์ราชวงศ์จักรีตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ส่วนเรือนวิถีชีวิตชาวนาไทยในอดีตมีเรือนไทยสามหลังแสดงอุปกรณ์เครื่องใช้ในอดีตเช่นอุปกรณ์หีบอ้อยเกวียนและเครื่องโม่แป้งโอกาสนี้ประทับรถรางพระที่นั่งไปทอดพระเนตรขั้นตอนการเพาะกล้าด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติบนพื้นที่สามสิบไร่ซึ่งเพาะกล้าได้วันละ หนึ่งหมื่น ถาดปักดำได้สองร้อยไร่ต่อวันด้วยระบบและอุปกรณ์ที่ทันสมัยเป็นต้นแบบของการผลิตกล้าเชิงอุตสาหกรรมอย่างเป็นระบบ ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วิจัยข้าวสุพรรณบุรีทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติที่กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าวิจัยที่ครอบคลุมการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงตลอดจนงานวิจัยเชิงลึกและเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อรองรับการพัฒนางานวิจัยด้านข้าวให้มีประสิทธิภาพมีสองอาคารได้แก่อาคารอำนวยการใช้รองรับการจัดประชุมสัมมนาและให้บริการสารสนเทศเชิงวิชาการต่างๆและอาคารปฏิบัติโดยใช้ค้นคว้าวิจัยด้านข้าวและการพัฒนาในเชิงลึกได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามอาคารเฉลิมพระเกียรติ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการพันธุ์ข้าวและการใช้ประโยชน์จะแสดงข้าวสายพันธุ์ต่างๆที่ต้านทานโรคสูงทนทานต่อสภาพแวดล้อมและลักษณะเด่นในการแปรรูปข้าวสายพันธุ์ต่างๆเพื่อการบริโภคและนิทรรศการเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่การพัฒนาพันธุ์ข้าวต้านทานโรคเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและถ่ายทอดความรู้เรื่องข้าวผ่านแอปพลิเคชันซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในการติดตามสถานการณ์ความรุนแรงของการแพร่ระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ที่อาคารปฏิบัติการวิจัยด้านข้าวได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับการศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรมวิธีการผสมพันธุ์ข้าวและผลชี้วัดแสดงให้เห็นถึงอากาศร้อนมีผลต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตข้าว ในการนี้ทรงทำการผสมพันธุ์ข้าวหนึ่งคู่ผสมเพื่อถ่ายทอดคุณสมบัติเด่นของพันธุ์ข้าวให้ทนต่อสภาพอากาศร้อนและให้ผลผลิตต่อไร่สูงใช้ข้าวพันธุ์แม่คือสุพรรณบุรีหนึ่งให้ผลผลิตสูงและต้านทานโรคดีผสมกับข้าวพันธุ์พ่อคือ เอ็น ยี่สิบสอง มีคุณสมบัติสามารถติดเม็ดในสภาพอุณหภูมิสูงได้และทนต่อสภาพอากาศร้อน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการวิวัฒนาการการวัดความหอมของข้าวและการสาธิตทดสอบดมกลิ่นข้าวด้วยประสาทสัมผัสโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นวิธีการแบบดั้งเดิมใช้พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าและการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ความหอมของข้าวด้วยเครื่องจมูกอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นเครื่องมือสมัยใหม่มีความละเอียดและแม่นยำในการกำหนดค่าความหอมมากกว่าประสาทสัมผัสของมนุษย์โดยนำมาประกอบกับการวิเคราะห์สารหอมระเหยต่างๆด้วยเครื่องแก๊สโครมาโตกราฟีเพื่อจำแนกหาสารองค์ประกอบกลิ่นหอมของข้าวสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวที่มีลักษณะโดดเด่นในด้านความหอมต่อไป เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสมหญิงโปสยานนท์ณเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามคุณหญิงสมหญิงโปสยานนท์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นธิดาคนที่สองของมหาอมาตย์ตรีพระยาพิพัฒนธนากรและนางอ่อนโปสยานนท์จบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินีเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้เข้าทำงานด้านการบัญชีที่บริษัทไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดและธนาคารแหลมทองหลังจากนั้นได้มีโอกาสถวายงานตามเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถออกเยี่ยมคนไข้ในพระราชูปถัมภ์เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นสี่จตุตถะจุลจอมเกล้า คุณหญิงสมหญิงโปสยานนท์เป็นกุลสตรีที่งดงามด้วยกริยามารยาทอ่อนน้อมโอบอ้อมอารีมีไมตรีกับทุกคนที่ได้รู้จักอีกทั้งมีเมตตาช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่เป็นนิจชีวิตครอบครัวสมรสกับนายสวงโตเจริญมีบุตรชายหนึ่งคนคุณหญิงสมหญิงโปสยานนท์ถึงแก่กรรมเนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปประทับแรมณนครเจนีวาสมพันธรัฐสวิสภายหลังจากทรงเสร็จสิ้นการประชุมสุขภาพหนึ่งเดียวของ Global Risk Forum ครั้งที่สาม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเสร็จสิ้นการบรรยายในพิธีเปิดการประชุมสุขภาพหนึ่งเดียวของ
Twelve, the situation got
Global Risk Forum ครั้งที่สาม
much worse, with the number
ที่เมืองดาวอสสมาพันธรัฐสวิส
related
ซึ่งการประชุมดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างมาก
deaths increasing to
วงการวิทยาศาสตร์และองค์การต่างๆทั่วโลก
three million and
ต่างชื่นชมในข้อมูลทางวิชาการ
seven hundred thousand
ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราช
deaths. Approximately
กุมารี
two-thirds of these deaths
ทรงนำมาเสนอต่อที่ ประชุม
and lost
ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการหาแนวทาง
years of healthy life have occurred
บริหารจัดการความเสี่ยงด้านสุขภาพเพิ่มขึ้น
in the developed
ภายหลังจากทรงเสร็จสิ้นการประชุมดังกล่าวแล้ว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปประทับแรมณนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ณ ที่นั้นนายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวาและภริยา นายชาตรีอัจนานันท์ อุปทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา และคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกและคู่สมรสเฝ้ารับเสด็จ วันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงแรมโบริวาร์พาเลสเมืองโลซาน พระราชทานพระวโรกาสให้นายเฉลิมพลทันจิต เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นและภริยา นายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาและภริยา เฝ้าในโอกาสเสด็จเยือนสมาพันธรัฐสวิส จากนั้นเสด็จไปยังท่าเรือพอลลี่ ประทับเรือพระที่นั่ง ทอดพระเนตรทัศนียภาพทะเลสาบเจนีวา จากเมืองโลซานไปยังเมืองนีออง โดยใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที เมืองโลซานตั้งอยู่บริเวณทะเลสาบเจนีวา ติดกับเมืองเอวิยองเลแบงของประเทศฝรั่งเศส โลซานเป็นเมืองหลวงของมณฑลโว หนึ่งใน ยี่สิบหก มณฑลของสมาพันธรัฐสวิส ตั้งอยู่ห่างจากเมืองเจนีวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หกสิบ กิโลเมตร เป็นสถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี มีสถาบันการศึกษาที่เก่าแก่และมีชื่อเสียง คือมหาวิทยาลัยโลซาน ปัจจุบันมีประชากรประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน เมืองโลซานเป็นเมืองหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ที่คนไทยรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดี สืบเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสวิตเซอร์แลนด์เริ่มพัฒนาขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า จากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศยิ่งแนบแน่นขึ้น เนื่องจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเลือกเมืองโลซานแห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับอภิบาลพระโอรสและพระธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีในการนี้ทรงตัดแถบแพรเปิดงานเทศกาลถือศีลกินผักเทิดไท้มหาราชัน แปดสิบแปด พรรษา ปีนี้มูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้ประชาชนและผู้เข้าร่วมงานได้บำเพ็ญภาวนารักษาศีลห้าและรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ลดการบริโภคเนื้อสัตว์อันเป็นการลดการเบียดเบียนชีวิตของสรรพสัตว์ตลอดจนถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกทั้งยังสืบสานประเพณีการถือศีลกินผักหรือเทศกาลกินเจอันเป็นวัฒนธรรมอันดีงามที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาของชาวไทยเชื้อสายจีน จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ